ก็จะมาพูด ถึงเรื่องการเปิดไข่ ของ Cookie Run เทคนิคการเปิดไข่ ในไข่ระดับ S กับ A เนี่ย ถ้าคือ ไข่พวกเนี้ย ถ้าเราถ้าเราอัพเต็มแล้วอ่ะ มันจะไม่ออกซ้ำ ไข่ S กับ A เนี่ย แต่ว่ามันจะออกสุ่ม โดยเราไม่สามารถรู้ได้ว่าจะออกตัวไหน บางทีก็ออกเป็น A หรือเป็น S แต่ถ้าเราจะ แต่ว่าไข่พวกนี้จะไม่สามารถออกซ้ำได้ เช่น เราอัพตัวพวกนี้เต็มหมดแล้ว ไข่เหล่านี้เวลาเราเปิดไปเนี่ย มันจะไม่สามารถออกซ้ำตัวเดิมได้ จะต้องออกตัวอื่นที่ยังไม่มี มันจะออก S S กับ A เท่านั้น บางทีก็ออก S ถ้าไปออกของ S ถ้าไข่ที่ S ปุ๊บ แต่ S เราเนี่ยที่มีอยู่แล้วอ่ะ บางตัวเราอัพเต็มหมดแล้ว มันก็จะไม่ออกซ้ำ เช่นก็หมายความว่าไข่เนี่ย ไม่สามารถเปิดซ้ำตัวเดียวกันได้ เมื่อตัวไข่เนี่ยอัพเลเวลแปดแล้ว ก็จะออกตัวอื่น